ความรักมันกินไม่ได้ เงินนะสิสำคัญที่สุดอะ
อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง
ความรักมันกินไม่ได้ เงินนะสิสำคัญที่สุดอะ
อ๋อ มันเป็นอย่างนี้
นี่ทุกคนเคยเป็นเหมือนเราไหมอะเวลาที่เราแบบหน้านิ่งๆกันแล้วก็คนก็ว่าเรายิงกันทั้งที่เราปัญญาอ่อนนั้น
อยู่เมืองนนท์คิดถึงเมืองชนแล้วไปอยู่เมืองชนก็คิดถึงเมืองนนท์ อยู่เมืองชนจะกลับเมืองนนท์พออยู่เมืองนนท์ก็จะกลับเมืองชน อยู่เมืองนนท์คิดถึงเมืองชนแล้วไปอยู่เมืองชนก็คิดถึงเมืองนนท์ อยู่เมืองชนจะกลับเมืองนนท์พออยู่เมืองนนท์ก็จะกลับเมืองชน
ขอโทษที่เข้าไปเป็นอา มาริ่งกิ่งก่องสระน้องก่องแก่งมะหน่องมะแน่งมักปะล่องป่องแต่งงองแงงงองแงงในชีวิตค่ะ ขอโทษที่เข้าไปเป็นอา มาริ่งกิ่งก่องสระน้องก่องแก่งมะหน่องมะแน่งมักปะล่องป่องแต่งงองแงงงองแงงในชีวิตค่ะ
หน้าผากมึงโดนอะไรอะ
ต่อต่อยขอรับ
นานยังอะ
ผึ้งต่อยขอรับ
ตกลงอะไรต่อยมึงเนี่ย
ต่อต่อยขอรับ
เมื่อไหร่
ผึ้งต่อยขอรับ
มันพึ่งหรือต่อต่อยมึงเนี่ย
ต่อขอรับ
ต่อยนานนี่ยัง
ผึ้งต่อยขอรับ
มึงพูดวกไปเวียนมาเนี่ยต่อหรือพึ่ง
ต่อขอรับ
ไปไหนก็ไปไปไอ้เวร
ทำอะไรอ่ะ
ฉันหิว หิวได้หรือไง
หิวได้แล้วคุณไม่ไปแล้วเหรอ
กินอิ่มก็ไป ไม่ต้องไล่ ฉันไปอยู่แล้ว
เออ
อ๋อ
รีบกินรีบไป
อ๋ออ๋อ
รีบกินรีบไป
อ๋อ
เออ
น้องพิมพ์ครับน้องพิมพ์มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับสถานการณ์การบ้านการเมืองของประเทศไทยของเราในขณะนี้ครับ
การบ้านเหรอคะ พิมพ์ว่าพิมพ์ก็ชอบทำอยู่นะการบ้าน
การ <laughs> แล้วการเมืองล่ะครับ
การเมืองเหรอคะ ก็ชอบนั่งรถอยู่นะคะ
นั่งรถไปไหนครับ
นั่งรถไปเที่ยวค่ะ
ไปเที่ยวไหน
เที่ยวหนองบัว
เที่ยวในเมือง
ค่ะเที่ยวในเมือง
<laughs>
ไป ทำอะไรอยู่ ไม่เชื่อ เอาแล้วทำไมต้องเลิกลากด้วยล่ะ เธอเลิกไป ทำอะไรอยู่ ไม่เชื่อ เอาแล้วทำไมต้องเลิกลากด้วยล่ะ เธอเลิกเอาแล้วทำไมต้องเลิกลากด้วยล่ะ เธอเลิกลากแสบตาเธอเลิกลากมากเธอนั่นแหละเลิกลาก